ปีครับ หลังจากนั้นมีคำสั่งให้ไปปฏิบัติภารกิจพื้นที่ ธรรมชาติ มีระยะกว้างด้านหน้าประมาณ 57 กิโลเมตร แสดงความเคารพผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตรงหน้ายัน ยกอก อึบ ลง ตามระเบียบพัก
พวกเราในวันนี้ซึ่งก็ได้รับฟัง การชี้แจง จากผู้บังคับร้อย ถึงสถานการณ์ในพื้นที่และก็แผนการปฏิบัติงานในปี 2569 ในการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดน ที่ติดตั้งแล้วก็ ฝ่าย กลุ่มตรงข้ามฝ่ายขบวนการ เราอยู่ในพื้นที่เราจะรู้สถานการณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น การริเริ่มในการใช้การเอื้อประโยชน์ อำนวยความสะดวก แจ้งข่าวสารของฝ่ายเราให้กับกลุ่มขบวนการต่างๆถือเป็นการเก้าวิหารสังคม ที่บาทพระราชทานทอง โครงการอะไรใช่ครับเขาแจกจ่ายในส่วนของชุดใหม่ คล้ายๆกิฟตัมครับแล้วก็โฟมเป็นโฟมมีห้องน้ำในตัวไหมไม่มี ห้องน้ำไม่มีครับห้องน้ำจะเป็นแยกนะครับ หลังนึงมันนอนกี่คน คนเดียวไม่ได้ก็ดี
กว้าง พบอนุมัติกรอบงบแล้วเอามาให้ทหารช่างทำใช่ไหม กลับลงร้อยกันด้วยใช่ไหมเนี่ย อยู่ที่นี่กันตลอดใช่ป่ะ ไม่ได้ไปอยู่บ้านใครของเขาเลยใช่ไหม
โอ้ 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 พัก ได้